คุณโอคุนี้
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับตอนนี้
อยากจะช่วยสงเคราะห์คนเหล่านี้ให้เขาได้มีงานทำ
ผมมาอยู่ที่โรงแรมเอเชีย
ไม่ใช่เพื่อหารายได้ให้พวกเขา
พัทยา ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
เพราะเขาก็ไม่ต้องการมากขนาดนั้น
ก็สถานที่แห่งนี้
แต่เพื่อให้พวกเขาได้มีความสุข
นะครับก็ มีการประชุมสัมมนานะครับทางด้านการศึกษา
รู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า
นะครับที่จัดโดย
เป็นคุณค่าที่ผู้อื่น
สภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย
มองเห็น ในตัวของพวกเขา
ครับซึ่งครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ 52 แล้ว
การที่เรามองเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่น
นะครับ ในหัวข้อที่ว่าก้าวไปด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรา
เพื่ออนาคตการศึกษาคาทอลิกไทยที่ดีกว่าเดิม
หรือนักเรียน
พี่น้องท่านใดที่สนใจรับชมแล้วก็ติดตามนะครับก็สามารถเข้าไป
คือหัวใจและชีวิตและพันธกิจประการหนึ่งของการศึกษาคาทอลิก
รับชมในการถ่ายทอดสดของเพจสภาการศึกษาคาทอลิก
ที่ก้าวไปด้วยกันของเรา
แห่งประเทศไทยได้นะครับซึ่งเขาก็ได้ถ่ายทอดสดนะครับการบรรยายของบรรดา
คุณโอคนนี้เจ้าของร้านก็เลยเจาะจงเลือกจ้างคนที่มีปัญหาความจำเสื่อม
วิทยากรหรือว่าผู้บรรยายต่างๆนะครับ ซึ่งในขณะนี้เองนะครับอาจารย์ชัยณรงค์มนเทียนวิเชียรฉาย
มาเป็นพนักงานของร้าน ที่น่าอัศจรรย์ก็คือพอจ้างคนเหล่านี้มาเป็นบริกร
นะครับซึ่งก็เป็นอุปนายกสมาคม สภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้
ทั้งที่อาหารที่ลูกค้าสั่งได้รับไม่ตรงตามที่สั่ง
มาบรรยายนะครับในเรื่อง
แต่ลูกค้าก็พึงพอใจ
แรงบันดาลใจจาก
ยังกลับมาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆส่วนลูกค้าที่แสดงความไม่พอใจ
สหพันธ์สภาบิชอปแห่งทวีปเอเชียนะครับที่มีการประชุมกันในปี 2022 นะครับแล้วก็กระบวนการสมัชชา
ส่วนใหญ่มักไม่ทราบปัญหามาก่อน
ของพระศาสนจักรคาทอลิก
แต่เมื่อได้ยิน
สากล
ได้รับฟังคำอธิบาย
นะครับ ที่มีผลกระทบต่อทางด้านการศึกษาด้วยนะครับ
ก็ยอมรับได้ ไม่ทุกข์ใจ
ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะครับก็จะจัดขึ้น
ไม่โมโห ไม่หงุดหงิด
4 วันนะครับก็ตั้งแต่วันอาทิตย์
และยินดีที่จะรับความผิดพลาดนั้น
ที่
การที่สาวน้อยและสาวใหญ่เหล่านี้รู้สึกว่าตัวเอง
20 นะครับถึงวันพุธที่ 23 สิงหาคมนะครับที่โรงแรมเอเชียพัทยา
มีคุณค่าในสายตาของผู้อื่นฉันใด
จังหวัดชลบุรีนะครับก็มีคนมาร่วมประมาณ
การบริหารจัดการเรื่องการศึกษาก็ฉันนั้น
400 คนนะครับเป็นคุณพ่อซิสเตอร์นักบวชชายหญิง
เมื่อครูเห็นคุณค่าในตัวนักเรียน
นะครับบรรดาผู้บริหารสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับก็มาร่วมประชุมกันอยู่ณที่นี้
และการที่นักเรียนรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในสายตาของคุณครูและพ่อแม่
นะครับ
เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตของนักเรียน
ก็การประชุมนั้นก็จะมีต่อไป นะครับแล้วก็จะมีหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจนะครับเช่นผลกระทบของ
ในวัยเรียน เมื่อ ผู้บริหารเห็นคุณค่าของผู้ใต้บังคับบัญชาผู้เป็นครู
สิ่งแวดล้อมนะครับการศึกษาในประเทศไทย อนาคตจะเป็นอย่างไร
และเมื่อคุณครูรู้ว่าตนเองมีคุณค่าในสายตาของผู้ใหญ่
นะครับ ทางด้านเทคโนโลยีที่มันแปรเปลี่ยนไป นะครับอันนี้ผมก็
งานที่ออกมาจะต่างกันลิบลับ
เก็บบรรยากาศนิดนึงนะครับมาให้พี่น้อง
ตรงกันข้ามกับการไม่เห็นคุณค่า
ได้รับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับว่า
หรือเห็นคุณค่าบ้างแต่ไม่เคยแสดงออกมาให้คุณครูได้รับรู้
มีอะไรเกิดขึ้นนะครับใน สำหรับพระศาสนาจักรในประเทศไทยแล้วก็ เป็นพิเศษ
สิ่งที่ตามมามักจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
นะครับใน เขตสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับ
อินเดีย
สวัสดีครับ
เขาเป็นเจ้าของกิจการมาก